มาร์โค เชโปวิช เผยปมในใจที่บุรีรัมย์ มาร์โค เชโปวิช กองหน้าตัวเก่งทีมชาติเซอร์เบีย ยอมรับรู้สึกเสียใจที่โบซิดา บันโดวิช กุนซือเพื่อนร่วมชาติถูกปราสาทสายฟ้าปลดออกจากตำแหน่งในช่วงก่อนหน้านี้ ผมเสียใจที่ผมโชคไม่ดีกับบันโดวิช ผมเชื่อมั่นเขา เขาหวังว่าผมจะทำประตูได้ แต่ตอนนั้นผมกลับทำไม่ได้ ก่อนที่ผมจะทำประตูได้ในภายหลัง ซึ่งผมยิงได้ 5 ประตูในลีก และ 1 ประตูในบอลถ้วย ผมหวังว่าเขาจะเห็นถึงทักษะการทำประตูของผม พอเราพูดถึงบอลถ้วย ก็ต้องขอพูดถึงมาริโอ ยูรอฟกี้ เฮดโค้ชของทีมเมืองทอง เขาทำในสิ่งที่ไม่มีใครทำได้ในประเทศไทย เมื่อช่วงเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายนปีที่ผ่านมา ผมได้เจอเขาช่วงก่อนกลับเซอร์เบีย เราได้มีการทานอาหารเย็นด้วยกัน มีการพูดคุยกัน มันเป็นเรื่องดีที่ได้เห็นและได้ยินว่าเขาทุ่มเทให้ฟุตบอลมากแค่ไหน ผมเชื่อว่าเขาจะประสบความสำเร็จในชีวิตโค้ชสำหรับมาร์โค เชโปวิช ผ่านการค้าแข่งกับทีมดังยุโรปอย่างปาร์ติซานเบลเกรด โอลิมเปียกอส เลอันมายอร์กา และล่าสุดกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึกไทยลีก ด้วยผลงาน 11 นัด ยิงไป 6 ประตู รวมถึงติดทีมชาติเซอร์เบียชุดใหญ่ และล่าสุดเขาได้ย้ายร่วมทีมโอโมเนีย นิโคเซีย ทีมในลีกสูงสุดไซปรัส